สวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานเมื่อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามยายจอยค่ะ คุณยายจอยฝันว่าได้ไปขุดเอามั่นเขาค่ะ ขุดไถตีเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ล่องไปค่ะขุดยืนมั่นให้กันค่ะเจ้าของเขามาโผล่ค่ะ ว่าหลักมั่นเขา เรื่องราวความฝันของคุณยายจอยสิให้สุขให้ราบกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดค่ะ กลับไปบึงเอาน้ำกันเนาะค่ะ ความฝันของเพิ่นค่ะ
กราบสวัสดีค่ะคุณยายจ่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเด้อ
ค่ะท่าน
โอ้
ค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายจ่อยเนาะค่ะ ได้ยินข่าวมาว่าคุณยายจ่อยนี่ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชม ฝันดีบักคักค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้เดินทางนี่มาติดตามแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันของคุณยายจ่อยนี่ฝากท่านผู้ชมค่ะ คุณยายฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
เมื่อคืนนี่คุณยายฝันว่า เอื้อยสองคน เอื้อยเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะไปไปขุดมันเขาว่าซั่นที่แรกเขาไถมันไถมันคือเป็นน้ำสาง มันเป็นน้ำสางจังไดจะไปไถมันเป็นน้ำสางเล่าไปเอาของเขาว่าไปถามเอื้อยว่าได้หลายบ่เอื้อยเอื้อยว่าบ่ได้หลายดอกว่าซั่นก็ได้หลายอยู่คือบ่หลายมาเบิ่งพุ่นล่ะว่าก็เลยไปเห็นหัวมันยายก็เลยลงไปในในในหลุมน่ะ ก็ไปเอาคนมันยื่นมาให้เอื้อยมันก็มีแต่หัวโคลอไคแลนะ
มัน
มันน่ะ
มันหยังคุณยาย
มันถลางมันถลางหยังจังหัวสั่นแท้ยายน่ะป่า
ค่ะ
สลาง มันสำปะหลัง
แม่น
มันสำคัญ
อืม ค่ะ
มันหัวบ่ยาวดอกซ้ำนี่ดอกคอรอแค่แลอ้าวว่าซั่นเฮ้ยบัดขึ้นมาบัดเอามาเถียงกับเจ้าของเขา เขามาหายเอาตัว
ค่ะ
เป็นหลักมันเขาว่าซั่น
อืม
เถียงกันว่าซั่นเป็นหวักเป็นเวร
ค่ะ
ก็มีผู้หนึงก็อุ้มลูกไว้อยู่ดอก
ค่ะ
เพิ่นอุ้มลูกไว้อยู่
ลูกน้อยบ่คะคุณยาย
ลูกน้อย ลูกก็ใหญ่ก็บ่น้อยปานใดดอกเพราะเด็กน้อยจุจะนี่นะ
ค่ะ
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 อืมก็ยืนเถียงกันแล้วก็ยืนฟังอยู่มันนี่ห่วยใจหายแห้งแล้วเมื่อคืนสูนดังคักอยู่ที่จนหูเมีย
ค่ะ
ยายก็ฝัน แบบที่ว่าที่ว่าอันฉันว่ายาวมันก็ยาวอยู่ยายสิเอาแบบจ่อๆจังซี่อะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่จ้องบ่ยาวดอกยาวหลายมันก็ยาวจังซี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยายก็ตี ไปตามภาษายายแล้วว่ายายมักแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จักเพิ่นสิมักนำมือบ่ยายก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ยายมักศูนย์เหมือนงวดนี้ยายฟันศูนย์เด้อ
ค่ะ
มักศูนย์
มักศูนย์แห้ง
ค่ะ
มักศูนย์กับแปดแต่มักศูนย์แห้ง
มักแห้งกว่าแปด
มักแห้งกว่าแปดวันศูนย์
ค่ะ ฟัน
ศูนย์
ศูนย์กับแปดบ่คะคุณยาย
หลุด แม่น
ก็เลยศูนย์เนาะ
แม่น มันก็สิมี08กับ04น่ะยายให้ไปเนาะ
ค่ะ
กับอัน มีผู้ชายเพิ่นอุ้มเล็กน้อยน่ะจังว่าว่าผู้ชายว่ายายตีเป็นหา
อืม
ก็ยายสิเอา04เอ่อเอา04ใส่นำว่ายายเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ลงไปในทางไปกนมันนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมเถียงกับเจ้าของเขา
ค่ะค่ะ
แปดนี่มาแต่ไสคะคุณยาย
แปดนี่มันมักแม่นะ
อ๋อ
ความชอบส่วนตัวเนาะ
แม่นจักเพิ่นสิมักนำมือบ่ก็บ่ฮู้เนาะ
งวดนี้ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง
อืม
แปดนี่คุณแม่เพิ่นมัก
มัก
เป็นการส่วนตัวค่ะท่านผู้ชม
มักส่วนตัว
ก็เลยมาให้ มาเสริมเข้าในศูนย์เนาะ
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวก่อนได้ศูนย์คือศูนย์แปดศูนย์สี่ศูนย์สี่ว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงเป็นผู้นะ
ค่ะ ค่ะ
ยายก็เลยเอาศูนย์สี่ใส่ครับว่าเห็นผู้ชายอุ้มเล็กน้อย
รถหยังไถคุณยาย
รถไถนั่นแหละล่ะ
รถไถส้มเรานี่บ่
แม่น
ไถเป็นวงกลมเป็น
ไถเป็นวงกลมจังไดจังไถมันเป็นจังซั่นก็เลยว่า
แปด
บัดนี้ก็
ยายลงไปล่ะ
วงกลมนี่ก็หลุบลงไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่คะ เป็นคือน้ำสร้าง
แม่นเป็นคือน้ำสั่ง
อ๋อ
ยายก็ลงไปเซยได้ย่างขึ้นมาเซยอันสั้นๆก็ได้
แต่ว่าหั้นเป็นมันของคนอื่นบ่คะ
แม่นเป็นมันผู้อื่นเขาก็มาด่าจ้ะ
อ๋อ ค่ะ
เขาหายยาย
ค่ะ
ยายไปลักข้อยว่าว่ายายไปลักข้อยบ่ได้ลักข้อยบ่เอาขี้เก่าว่าซั่น
อืม ค่ะ
จึงยายว่าซึ่งยายคิดว่าอย่ามันเป็นสุขเก่าเจ้าของ มันเคยมักแปดนะมันก็มักแปดซะแล้วยายอยากนำตัวเก่านำแน่นะ
ค่ะ
มักแปดเป็นส่วนตัวเนาะ
แม่น
บัดนี้ในความฝันนั้น คุณยายนี่ไปกันจักคน
มีเอื้อยไปก่อนสองคนมีผู้ชายอุ้มเด็กน้อยทั้งเทิงผู้หนึ่ง มีผู้ชายยืนอยู่ภาคเทิงเทิงหนึ่งเทิงเอื้อยของเอื้อยมันลงนะ
ค่ะ
เขาไปยืนเบิ่งไปเอามัน
ค่ะ
เด็กน้อยก็ประมาณย่างจุกจะนี่ล่ะ
บัดนี้ผู้เจ้าของมันนั่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
อืม
ธรรมดา
ธรรมดาตัว
แต่ว่าลงไปเอาก็บ่คิดว่าเขาสิมาด่าเนาะ
ไปเอาของเขา บ่ก็ว่าไปเก็บไปเอามันเหี้ย
อืม
ไปเอามันเหี้ย มันที่เขาเก็บผลผลิตไปแล้ว
แม่น มันลงไปขึ้นน้ำสางมันลงลงกันสีน้ำสั้นจังซี่จะได้ยังยางลงไปเฉยคือพักเหี้ย
ยืนยืนเดขึ้นมาให้
แม่งก็ยืนขึ้นมาให้เอื้อยก็ขึ้นมา
คุณยายลงไปในสางจักคนคะ
บังเอิญ
ไปผู้เดียว
ลงผู้เดียว
ยายลงตอนนั้นเอื้อยเพิ่นไปขึ้นเพิ่นขึ้นมาแล้ว
อ๋อ เปลี่ยนกันขึ้นกันลงเนาะ
ยายย่างไปน้ำกดยายไปเห็นหัวมันก็เลยลงไปเอาไม้เอื้อย
อ๋อ ค่ะ
ก็เอาเสียมจกเข้าไปก็มันหัวทำนี่คอรอแค่แล้วว่าซั่น
ได้หลายบ่คะคุณยาย
ก็ได้หลาย
ได้หลาย
ได้หลายอยู่
เจ้าของเขามาให้นั่นได้บ่มัน
ได้
อ๋อ ยังได้
เอาของเขา
เอาเอาพอแล้ว
เอามา
เฉยเอาเฉย
ค่ะ
เขาหายยังเอาของเขาอยู่เถียงกันจนเอาหูเมีย
อ๋อ
ค่ะ
ยายก็จนเมียห่วยหูเมื่อก็มายายเขียนไว้เลยเนี่ย
ขนาด อืม
ค่ะ
เทิงเอาเทิงเทียง
แม่นเทิงเอาเทิงเถียง
ขนาดเขาหายยังได้มาอยู่เนาะ
บาดนี้ใช้ก็เป็นวงกลมด้วยมักศูนย์
เอา แม่น
อืมมักศูนย์
มันเป็นวงกลมเอ้าคือไถให้มันจังซี่มันก็ว่าเขาเอาไปแล้วก็รถจมจะละไถมันก็แล่นขึ้นมามันก็ไป
อืม
คุณยายจอยนี่สินี่ศูนย์แห่งกูมู
เน้นศูนย์
ค่ะ
เล่นศูนย์หมดนี่
ค่ะ
ไผวางได้ก็สร้าง
ค่ะ
หนึ่งห้านี่คุณยายเน้นเน้นล่างแม่นบ่คะ
เน้นล่าง
อ๋อค่ะ
หนึ่งหากับเจ็ดหาเด้อนาง
ห้ากับเจ็ดห้าเน้นล่าง
แม่น
ค่ะ
เน้นล่างเอา
ว่ามัน
75 75 นี่แปลจากตัวใดคุณแม่ 75
ยายก็สิแปลออกจากเลขหนึ่งนี่แหล้ว
โอ
อื้ ม
ตีออกจากตัวหนึ่งนี่ติ
1 กับ 7 ตัว
1 กับ 7
แม่น
เดียวกันโอ
เป็นตัวเดียวกั้น
แม่น
ค่ะท่าน
กัน
ค่ะ
ผู้ชม
ไว้เนาะค่ะคุณยายเนาะ
กันเอาเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ตัวกันเอาจ้ะงวดนี้ยายบ่ให้ไปหลายตัวดอก
1575 เลขล่าง
แม่นคันเพิ่นสิรูดรูดรูดแต่ศูนย์หนึ่งพี่ละเนาะ
ค่ะ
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 ฮอดพุ่นละฮอดหลอดบ่เก๊กคักเลยล่ะว่า
ค่ะ
ค่ะ
มึงละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ยายว่า
ศูนย์
แน่นอน
ค่ะ
0 มาแน่นอน
ศูนย์แห้งแน่นอน มันบ่คืองวดว่างหันปานใดนะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่างหันมันเป็นฝันก็ก็ว่าฝันอยู่มันเป็นจังไดดอกลูกแม่ก็คือน้ำกลมอยู่นี่
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้นี่โอ้ยเจ้าของเมียเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เถียงกันจนว่าเมื่อย
รอบนี้มั่นใจแรงเนาะค่ะ
มั่นใจ มั่นใจศูนย์แห้ง
ค่ะ
ฟันศูนย์ล่ะจักสิมาบนมาล่างแต่ได้
แต่ก็ฟันศูนย์เนาะ
มันบน แม่นฟันศูนย์ศูนย์หยัง
เจ็ดหาหนึ่งหนึ่งเป็นเจ็ดเนาะ
หนึ่งก็แปลมาจาก
เลข 1
เจ็ด
แม่นหนึ่งยายแปลออกจากเจ็ด
อืม
คุณยาย
ค่ะ
เรื่องเจ็ด
แปลออกจากเจ็ด
แปลออกจากหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดนี่แปล
ยายบ่เอาไปไกล
จากหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายจ่อยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายจ่อยหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขความฝันของกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดี
ค่
ขอบคุณค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ค่
อยู่ดีมีแห้งเด้
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
อสาธุ
มาสรุปตัวเลขของคุณยายจอยเนาะค่ะ คุณยายจอยงวดนี้เพิ่นฟันศูนย์ค่ะ ฟันศูนย์แปดค่ะ ฟันศูนย์ฟันแปดเนาะเพิ่นมักศูนย์แห้งกว่าแปดค่ะ เลขของเพิ่นศูนย์แปดศูนย์สี่ล่างเนาะค่ะหนึ่งห้าเจ็ดห้าค่ะล่างบัญชีหนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตาม ให้ป้าบนคนอีสานนำนี่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกสุกมันมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของยายจอยค่ะ สวัสดีค่ะ。